กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันจะสู่เรื่องราวของบาสสายโหดกันเพื่อนโกรธที่ญาติไม่ให้สร้างโรงรถในพื้นที่ส่วนรวม ก็เลยยิงไปสี่กันเพื่อนตายสามบาดเจ็บหนึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดจากครอบครัวหนึ่งกันเพื่อนมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดหกคนกันเพื่อนก่อนหน้านั้นพ่อแม่เอาที่ดินหนึ่งไร่ไปจำนำกันเพื่อนพ่อแม่ช็อตหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจเอาไปจำนองในราคาหนึ่งล้านบาทหลังจากนั้นพ่อแม่ก็ตายไปกันเพื่อนญาติพี่น้องหกคนนี้ก็เลยรวมเงินกันไปไถ่ถอนเอาที่ดินออกมากันเพื่อนปรากฏว่าในโฉนดที่ดินระบุไว้กันเพื่อนบอกให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันหกคนนี้ก็เลยใช้ประโยชน์ร่วมกันมาเรื่อยๆกันเพื่อนปรากฏว่ามันมีสองคนที่ไม่ค่อยถูกกันกันเพื่อนคนแรกชื่อว่าภาสกรเป็นพี่กันเพื่อนส่วนคนที่สองชื่อว่าโกวิทเป็นน้องกันเพื่อนสองคนนี้ไม่ค่อยกินเส้นกันเนื่องจากว่าตัวของภาสกรเขามักจะตั้งตัวเป็นใหญ่กันเพื่อนเป็นคนจัดการมรดกคอยจัดแจงพื้นที่กันเพื่อนใครจะปลูกจะสร้างอะไรต้องผ่านมือเขาก่อนกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปโกวิทกับภาสกรก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมากันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของโกวิทเขามีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่าไอ้บาสกันเพื่อนมีศักดิ์เป็นหลานของภาสกรกันเพื่อนตัวของบาสพอเห็นว่าครอบครัวของเขาทะเลาะกับภาสกรเขาก็เลยไปทะเลาะด้วยกันเพื่อนตัวของบาสก็เลยไปร่วมแจมกันเพื่อนก็เลยมีความขัดแย้งกับตัวภาสกรที่มีศักดิ์เป็นลุงกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของภาสกรกันเพื่อนเขาถือว่าเขาเป็นเบอร์ใหญ่เขาถือว่าเขาเป็นลุงก็เลยมาละลานครอบครัวของบาสอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนบางครั้งก็เอามีดมาไล่ฟันพ่อของบาสนั่นก็คือโกวีกันเพื่อนไล่ฟันฉับฉับฉับบางทีตัวของบาสก็ถูกทำร้ายเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของบาสเขาเป็นช่างสักก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาที่บ้านของเขาตัวของภาสกรถือว่าตัวเองเป็นลุงกันเพื่อนเดินไปตบหัวโยกกันเลยทีเดียวนี่แน่นี่แน่ตัวของบาสได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปตบต่อหน้าลูกค้าก็มีกันเพื่อนบาสโดนมาหลายทีแล้วกันเพื่อนเหมือนว่าบาสสะสมมาเรื่อยๆกันเพื่อนเขาทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเป็นหลานตัวของภาสกรก่อนหน้านั้นเขาเคยฆ่าคนมากันเพื่อนฆ่าคนเป็นขนมปังกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไปยิงคนตายมาลักษณะแบบนี้ก็มีเพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นานกันเพื่อนคนในหมู่บ้านคนในชุมชนก็เลยกลัวเขารวมถึงญาติพี่น้องก็ไม่มีใครอยากยุ่งกับเขากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดความขัดแย้งครั้งนี้มันก็เลยจบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวนี้กันเพื่อนฆ่ายกครัวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนก่อนหน้านั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องโรงจอดรถกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของบาสเขาจะสร้างโรงจอดรถมีการเอามีดไปตัดต้นกล้วยกันเพื่อนอยู่ใกล้ๆบ้านของภาสกรกันเพื่อนตัวของภาสกรก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนไอ้ชิบหายไอ้เด็กเมื่อวานซืนมึงมาตัดต้นกล้วยได้ยังไงมึงไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนี้สองคนนี้ก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันกันเพื่อนช่วงสายๆของวันที่สามสิบพฤษภาคมนี่เองตัวของภาสกรได้ตัดสินใจใช้มีดไปไล่ฟันบาสกันเพื่อนใช้มีดฟันฉุบฉับฉุบฉับลักษณะเป็นแบบนั้นไปจังหวะนี้เองตัวของบาสกันเพื่อนความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดกันเพื่อนก่อนหน้านั้นโดนตบหัวโยกมาหลายทีตรงนี้มันแค้นสะสมกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งไปหยิบปืนกันเพื่อนขนาดจุดสามแปดเขาซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตในราคา หมื่นห้าพัน กันเพื่อนตรงนี้เองเอามาจ่อปลายกระบอกปืนไปที่ตัวของภาสกรกดไปสามนัดแบบเน้นๆเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบาสกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศแม่นยังกับจับวางกันเพื่อนเข้าบริเวณศีรษะตัวของภาสกรล้มทั้งยืนกันเพื่อนแอะเดียวก็ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องสักแอะกันเพื่อนตัวของภาสกรตายทันทีในจังหวะนี้เองเมียของภาสกรกันเพื่อนมีชื่อว่าชุติมนกันเพื่อนตัวของชุติมนเห็นว่าผัวถูกยิงตรงนี้ก็วิ่งมาดูกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของบาสก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้อีกหนึ่งชุดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกหนึ่งนัดปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบาสเป็นรอบที่สองกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศเจาะทะลุคางกันเลยทีเดียวตัวของชุติมนกันเพื่อนเมียของภาสกรเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวตัดสินใจวิ่งหนีไปในจังหวะนี้เองก็มีป้าลำเพยกันเพื่อนแกเห็นว่าภาสกรน้องชายของแกถูกยิงแกก็เลยวิ่งมาดูปรากฏว่าตัวของบาสมันไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับป้าลำเพยอีกหนึ่งชุดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปังขึ้นอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนจังหวะนี้เองเข้าบริเวณศีรษะของป้าลำเพยอย่างจังตัวของป้าลำเพยล้มทั้งยืนกันเพื่อนเสียชีวิตคาที่เช่นเดียวกันกันเพื่อนปรากฏว่ามันยังไม่จบกันเพื่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าชดารัตน์กันเพื่อนคนคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของบากันเพื่อนเขาเป็นคนไม่เกี่ยวไม่ข้องกับเรื่องนี้เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็เลยวิ่งมาดูอีกหนึ่งคนกันเพื่อนพยายามจะมาห้ามพยายามจะมาบอกว่าอย่าทำอะไรกันกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของบาสมันฟิวขาดมันน็อตหลุดมันก็เลยแจกจ่ายความตายให้กับชดารัตน์อีกหนึ่งชุดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งปั้งขึ้นอีกหนึ่งรอบลูกกระสุนแม่นยังกับจะวางเหมือนเก่าเหมือนเดิมเจาะทะลุร่างของชดารัตน์ตายคาที่กันเพื่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จตัวของบาสก็หนีไปกันเพื่อนหนีออกจากบ้านไปหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของฆาตกรนั่นก็คือบาสกันเพื่อนตัวของบาสเสพเนจรหนีไปไหนไม่รู้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามปิดล้อมพื้นที่ตอนแรกเองยังจับไม่ได้กันเพื่อนปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันเดียวกันนั่นก็คือวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวของบาสเข้ามามอบตัวกันเพื่อนรับจบรับเจ็บกับการกระทำครั้งนี้สำนึกได้เมื่อสายไปกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของบาสปืนโหดกันเพื่อนยิงญาติพี่น้องหมดตี้กันเลยทีเดียวกันเพื่อนฆ่ายกครัวเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของบาสโดนข้อหาอะไรบ้างติดคุกกี่ปีคลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของบาสสายโหดยิงสี่บาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตสามกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านยางไทยกันเพื่อนตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีกันเพื่อนมีครอบครัวหนึ่งนะมีพี่น้องด้วยกันหกคนกันเพื่อนครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่ก่อนหน้านั้นพ่อแม่กันเพื่อนได้ทิ้งสมบัติไว้หนึ่งชิ้นนั่นก็คือที่ดินหนึ่งไร่กันเพื่อนพ่อแม่เองเอาไปจำนองจำนำไว้กันเพื่อนประมาณหนึ่งล้านบาทแล้วพ่อแม่ก็จากไปกันเพื่อนหลังจากพ่อแม่ตายจากไปญาติพี่น้องก็เลยรวบรวมเงินกันไปไถ่ถอนออกมากันเพื่อนพอเอาออกมากะว่าจะแบ่งกันปรากฏว่าหลังโฉนดระบุไว้ให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันกันเพื่อนเป็นลักษณะของโรงสีให้ไม่ใช่นะกงสีกันเพื่อนเป็นที่ดินส่วนรวมกันเพื่อนใครจะปลูกจะสร้างอะไรตรงนี้ก็ปลูกได้เนื่องจากว่ามีสิทธิ์เท่าๆกันกันเพื่อน ญาติพี่น้องก็อยู่กันมาแบบปกติกันเพื่อนในจังหวะนี้เองมันมีสองครอบครัวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันครอบครัวแรกก็คือครอบครัวของภาสกรกันเพื่อนนามสกุลใจบุญอายุหกสิบเจ็ดปีผมก็เรียกสั้นๆว่าภาสกรก็แล้วกันกันเพื่อนส่วนครอบครัวที่สองนั่นก็คือครอบครัวของโกวิทนามสกุลใจบุญเช่นเดียวกันตระกูลนี้นามสกุลใจบุญหมดกันเพื่อนอายุหกสิบปีผมขอเรียกสั้นๆว่าโกวิทก็แล้วกันกันเพื่อนโกวิทเองมีศักดิ์เป็นน้องของภาสกรกันเพื่อนสองคนนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตัวของภาสกรเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการไถ่ถอนกันเพื่อนตอนพี่น้องรวมเงินกันตรงนี้ภาสกรยกมือบายบายบอกกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ประการใดกันเพื่อนภาสกรก็เลยไม่ออกเงินปรากฏว่าพอไถ่ถอนที่ดินมาภาสกรก็ใช้ประโยชน์เหมือนกับคนอื่นกันเพื่อนเงินไม่ออกแต่อยากได้ลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของโกวิทมองว่าภาสกรเอาเปรียบญาติพี่น้องเขาก็เลยไม่พอใจก็เลยมีปัญหากับภาสกรกันเพื่อนทีนี้ภาสกรเขาเป็นพี่ใหญ่กันเพื่อนประวัติของภาสกรก่อนหน้านั้นเคยก่อคดีอาชญากรรมร้ายแรงเคยไปยิงคนตายกันเพื่อนยิงคนยังกับปิ้งขนมปังกันเพื่อนยิงหน้าตาเฉยหลังจากนั้นเขาก็ไปติดคุกติดตารางมากันเพื่อนตรงนี้เองมีการวิ่งเต้นคดีติดคุกไม่นานเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณหนึ่งปีกันเพื่อนพอพ้นโทษออกมาก็เอาใหญ่เลยกันเพื่อนถือว่าตัวเองเคยผ่านคุกผ่านตารางมาถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ออกแนวเสือร้ายกันเพื่อนก็เลยมีการมาข่มขู่ตัวของโกวิทบอกมึงอย่าพูดมากเดี๋ยวกูยิงทิ้งลักษณะแบบนี้ก็มีเวลามีปัญหากันเกี่ยวกับการปลูกสร้างในพื้นที่ตรงนี้กันเพื่อนบางคนอยากสร้างเล้าไก่บางคนอยากปลูกนั่นปลูกนี่ก็ต้องไปขออนุญาตจากภาสกรกันเพื่อนภาสกรจะเป็นคนจัดแจงถ้าเขาอนุญาตก็ปลูกได้แต่ถ้าเขาไม่ให้ตรงนี้ก็ห้ามปลูกกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปพี่น้องก็เลยแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายกันเพื่อนบางคนก็สนับสนุนภาสกรบางคนก็ไม่สนับสนุนก็เลยเกิดการแตกแยกกันในกลุ่มเครือญาติกันเพื่อนหลักๆเลยก็คือตัวของโกวิทกับภาสกรนี่แหละกันเพื่อนที่เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันทีนี้ตัวของโกวิทเขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเขามีลูกมีเมียกันเพื่อนตัวของโกวิทเขามีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่านายไพฑูรย์กันเพื่อนนามสกุลใจบุญอายุสามสิบสองปีชื่อเล่นว่าบาสผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้บาสก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของไอ้บาสมันเป็นช่างสักกันเพื่อนเปิดร้านสักอยู่ในบ้านใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปกันเพื่อนทีนี้พอตัวของโกวิทพ่อของมันไปมีเรื่องกับภาสกรตัวของไอ้บาสมันก็เลยไปบวกไปแจมกันเพื่อนเมื่อพ่อถูกข่มเหงเมื่อพ่อถูกข่มขู่ตรงนี้เองเขาเป็นลูกเขาก็เลยไปแลกกันเพื่อนมีการไปด่าทอกับภาสกรอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนเกิดการกินแหนงแคงใจกันระหว่างลุงกับหลานคู่นี้กันเพื่อนด่ากันไปด่ากันมาอยู่หลายครั้งบางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันกันเพื่อนก่อนหน้านั้นประมาณ สี่ห้า เดือนตัวของภาสกรเอามีดมาไล่ฟันน้องของเขานั่นก็คือโกวีกันเพื่อนพ่อของบากันเพื่อนเอามีดมาไล่ฟันฉับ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 ตัวของโกวิก็กระโดดหลบยงเยงยงเยงเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกันเพื่อนบางทีตัวของบากันเพื่อนเขาสักอยู่ดีๆตรงนี้ในร้านของเขาในบ้านของเขาตัวของลุงภาสกรกันเพื่อนแกไม่พอใจกันเพื่อนตัดสินใจบุกมาหาบาสแล้วก็มีการตบสั่งสอนต่อหน้าลูกค้ากันเพื่อนตบหัวโยกกันเลยทีเดียวนึกว่าตุ๊กตาเสียกระบาลกันเพื่อนเสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเป็นลักษณะนั้นไป เหมือนเป็นการเตือนบอกไอ้หลานรักมึงอย่าปีนเกลียวลุงเส้นทางนี้ลุงเดินมาก่อนยิงคนกูก็เคยมาแล้วฆ่าคนกูก็เคยมาแล้วตัวของบาสก็ไม่กล้าบวกกล้าแลกกันเพื่อนกลัวว่าลุงภาสกรจะฆ่าเอากันเพื่อนบางทีตัวของลุงภาสกรกันเพื่อนตรงนี้เองแกมีปืนกันเพื่อนแกก็เอาปืนมายิงขู่ดังปั้งปั้งปั้งหลังบ้านของบาสกันเพื่อนเป็นการยิงข่มขู่บอกถ้ามึงออกมาเมื่อไหร่มึงไส้แตกเมื่อนั้นกันเพื่อนยิงอยู่หลายทีชาวบ้านร้านตลาดเขาเคยเห็นกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็มีสุดท้ายและสุดความบาดหมางครั้งนี้ก็เลยจบด้วยความตายสังเวยชีวิตให้กับที่ดินผืนนี้กันเพื่อนก่อนหน้านั้นประมาณ สองสาม วันตัวของบาสเขาจะสร้างโรงจอดรถกันเพื่อนบริเวณใกล้ๆบ้านของเขาซึ่งเป็นป่ากล้วยกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยมีการไปตัดต้นกล้วยกันเพื่อนใช้มีดฟันดังฉับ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปหน่อกงหน่อกล้วยไม่เหลือสักหน่อกันเพื่อนใบกงใบกล้วยขาดกระจายลักษณะแบบนี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับลุงภาสกรกันเพื่อนตัวของลุงภาสกรเขามองว่าไอ้บาสเป็นหลานกันเพื่อนไม่มีสิทธิ์มาใช้ที่ดินตรงนี้แม้ว่าที่ดินตรงนี้เองจะอยู่ใกล้ๆบ้านของบาสซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลุงภาสกรใครมาปลูกใกล้บ้านตรงนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกันเพื่อนตัวของลุงภาสกรแกก็สร้างโรงจอดรถใกล้บ้านของแกเช่นเดียวกันปลูกผักในบ้านของแกเช่นเดียวกันคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้แต่ตัวของบาสทำไม่ได้เนื่องจากว่าตัวของลุงภาสกรเขาไม่พอใจตัวของบาสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอตัวของบาสเอามีดไปฟันต้นกล้วยตรงนี้เองตัวของลุงภาสกรแกก็เลยมาหาเรื่องกันเพื่อนมีการมาด่าตัวของบาสก่อนหน้านั้นประมาณ สองสาม วันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดการด่ากันครั้งนี้มันมีคนตายกันเพื่อนช่วงประมาณ สิบนาฬิกากันเพื่อนของวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของลุงภาสกรมาด่าตัวของบาสอีกแล้วกันเพื่อนในจังหวะที่บาสกำลังเตรียมสังกะสีกำลังเตรียมอุปกรณ์ก่อสร้างกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงภาสกรแกออกลูกห้าวกันเพื่อนออกลูกนักเลงแกได้ตัดสินใจใช้มีดมาไล่ฟันบาสกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นข้อมูลบางๆเชิงลึกกันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมบาสได้แล้วตัวของบาสมีร่องรอยถูกฟันกันเพื่อนถูกฟันเวอร์วะตามแขนกันเลยทีเดียวตัวของลุงภาสกรแกมีดมาไล่ฟันบาสกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกเคยไล่ฟันพ่อของบาสตรงนี้เองแกก็เลยย่ามใจกันเพื่อนใช้มีดไล่ฟันบาสดังฉึบฉึบฉึบลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของบาสก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดกันเพื่อนก่อนหน้านั้นยอมมาตลอดแต่รอบนี้เขาไม่ยอมก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านกันเพื่อนไปหยิบปืนขนาดจุดสามแปดออกมากันเพื่อนเขาซื้อมาจากเน็ตในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเพื่อนกระสุนพร้อมปืนพร้อมตรงนี้ก็ไม่ต้องรออะไรแล้วกันเพื่อนตัวของบาสก็ออกมาเผชิญหน้ากับตัวของลุงภาสกรบริเวณลานจอดรถที่เขากำลังจะสร้างกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของบาสก็ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดชี้ไปที่หน้าของลุงภาสกรกันเพื่อนกดไปสามนัดด้วยกันเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของบาสในชุดแรกกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศดังฟิวฟิวฟิวเจาะทะลุร่างของลุงภาสกรกันเพื่อนเป็นการยิงประชิดเป็นการยิงแบบจ่อๆกันเพื่อนไม่ต้องสืบต้องค้นกระสุนเข้าบริเวณศีรษะอย่างจังตัวของลุงภาสกรล้มตึงไปกันเพื่อนหงายเงิบกันเลยทีเดียวตรงนี้เองแอะเดียวก็ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องสักแอะกันเพื่อนตัวของลุงภาสกรเสียชีวิตทันที กระตุกอยู่ สองสาม ทีหลังจากนั้นแกก็หมดลมหายใจกันเพื่อนในจังหวะนี้เองปรากฏว่าเมียของลุงภาสกรกันเพื่อนมีชื่อว่าชุติมนต์กันเพื่อนเขาก็เข้ามาห้ามเขาก็เข้ามาบวกกันเพื่อนเห็นว่าผัวถูกยิงตอนแรกยังไม่คิดว่าไอ้บาสมันจะลุกลามบานปลายมันจะยิงแกกันเพื่อนตัวของชุติมนต์เองก็เข้ามาดูผัวปรากฏว่าตัวของไอ้บาสมันเห็นตัวของชุติมนต์วิ่งมามันก็ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนแจกจ่ายความเจ็บปวดให้หนึ่งชุดกันเพื่อนกดไปเน้นๆหนึ่งนัดด้วยกันกันเพื่อนเสียงปืนดังปั้งออกจากปลายกระบอกปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมของบาสวิ่งแหวกอากาศจ่อไปยังบริเวณปลายคางของชุติมนต์กันเพื่อนหลังจากชุติมนต์ถูกยิงตรงนี้เขารู้สึกเจ็บกันเพื่อนถึงกับร้องโอ้ยกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นชุติมนต์ก็นึกในใจกันเพื่อนไอ้ชิบหายผัวเผลอกูไม่เอาแล้วกันเพื่อนเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนตัวของชุติมนต์ก็เลยตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของป้าลำเพยกันเพื่อนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมีศักดิ์เป็นพี่สาวของภาสกรกันเพื่อนเขาได้ยินเสียงปืนเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ตรงนี้กันเพื่อนแกก็เลยวิ่งมาดูปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตัวของไอ้บาสมันฟิวขาดกันเพื่อนมัจจุราชเข้าสิงมันกันเพื่อนใครเข้ามามันยิงด่าใครเข้ามามันยิงมั่วพอเห็นป้าลำเพยวิ่งมาดูเท่านั้นมันก็แจกจ่ายความตายให้กันเพื่อนกดไปอีกสองนัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งปั้งออกจากปลายกระบอกปืนของบากันเพื่อนเจาะทะลุร่างของป้าลำเพยเข้าศีรษะอย่างจังตัวของป้าลำเพยล้มฟุบไปเสียชีวิตคาที่เช่นเดียวกันกันเพื่อนกลายเป็นสองศพอีกคนหนึ่งวิ่งหนีไปแทนที่มันจะจบแบบนี้แต่มันยังไม่จบกันเพื่อนปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าชดารัตน์กันเพื่อนอายุห้าสิบปีคนคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับบากันเพื่อนเป็นลูกสาวของป้าลำพึงเป็นพี่สาวของป้าลำเพยกันเพื่อนอาจจะงงนิดๆลำพึงลำเพยลักษณะแบบนี้อาจจะงงแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราเอาแค่ตัวหลักๆก็แล้วกันตัวของชดารัตน์กันเพื่อนเขาได้ยินเสียงปืนก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับการทะเลาะเบาะแว้งกันครั้งนี้เขาวิ่งมาดูเขาวิ่งมาห้ามกันเพื่อนเห็นพี่น้องทะเลาะกันได้ยินเสียงปืนเขาก็เลยอยากรู้อยากเห็นกันเพื่อนว่าใครยิงปืนว่าใครทะเลาะกันพอตัวของชดารัตน์มาเท่านั้นกันเพื่อนตัวของไอ้บาสมันเห็นว่ามีคนเข้ามาแจมเข้ามาร่วมตัวของไอ้บาสมันก็เลยตัดสินใจจ่อปลายกระบอกปืนไปที่ตัวของชดารัตน์กันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็กดไปอีกสามนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งปั้งปั้งออกจากปลายกระบอกปืนของบาสเป็นชุดที่สี่กันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศจ่อเข้าร่างของชดารัตน์อย่างจังล้มทั้งยืนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ขาดใจตายจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับเหมือนตัวของภาสกรกับตัวของป้าลำเพยกันเพื่อนตายคาที่กันเลยทีเดียวหลังจากนั้นตัวของไอ้บากันเพื่อนมันตัดสินใจยกหูโทรศัพท์กิ้งกลางไปหาเพื่อนรักของมันบอกกับเพื่อนรักของมันว่ามันก่อเหตุยิงคนมาตรงนี้เองเพื่อนรักของมันก็เลยขี่รถกระบะมารับมันแล้วก็พากันหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปกันเพื่อนหลังจากตัวของบาหนีไปตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดรวมถึงญาติพี่น้องก็รีบวิ่งมาดูกันเพื่อนเขาได้ยินเสียงปืนเขาได้ยินเสียงคนโวยวายกันเพื่อนจังหวะนี้เองมาเจอร่างไร้วิญญาณสามร่างด้วยกันกันเพื่อนมีคนบาดเจ็บหนึ่งคน ญาติพี่น้องร่ำไห้ปานจะขาดใจกันเพื่อนบางคนมีศักดิ์เป็นลูกบางคนมีศักดิ์เป็นแม่บางคนมีศักดิ์เป็นหลานตรงนี้เองมากอดร่างไร้วิญญาณกันเพื่อนร้องไห้กันระงมกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สระยายโสมกันเพื่อนมีการโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนกู้ภัยก็มาเจอร่างสามร่างกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการห่อด้วยผ้าขาวแล้วก็มีคนบาดเจ็บหนึ่งคนนั่นก็คือชุติมนต์กันเพื่อนตรงนี้เองก็พาไปส่งโรงพยาบาลส่วนร่างไร้วิญญาณตรงนี้ก็ส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตกันเพื่อนว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใครเป็นคนก่อเหตุญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตก็บอกออกไปกันเพื่อนว่าการก่อเหตุครั้งนี้เกิดจากการขัดแย้งกันในเครือญาติกันเพื่อนส่วนคนก่อเหตุนั่นก็คือไอ้บายกันเพื่อนเป็นญาติกันนี่แหละตอนนี้เองมันหนีไปกันเพื่อนพอเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้แบบนี้กันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นคดีใหญ่คดีอุกอาจคดีสำคัญกันเพื่อนคนตายถึงสามคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยปิดล้อมพื้นที่กันเพื่อนเนื่องจากว่าไอ้บาสมันหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนมีการประกาศปิดโรงเรียนมีการประกาศปิดสถานีอนามัยกันเพื่อนหลวงพงหลวงพ่ออยู่ที่วัดเข้าโบสถ์หมดกันเพื่อนตรงนี้เองกลัวว่าไอ้บาสมันจะคลุ้มคลั่งกันเพื่อนปรากฏว่าผ่านไปนานสองนานเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามออกไล่ล่าตัวของไอ้บาสแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอกันเพื่อนจนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกากันเพื่อนของวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวของไอ้บาสตัดสินใจกันเพื่อนติดต่อหาญาติพี่น้องติดต่อหากำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มามอบตัวที่สภ.สะยายโสมกันเพื่อนเป็นจุดจบของไอ้บาสเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวมันไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็ไปลงบันทึกจับกุมมีการสอบปากคำถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนตัวของไอ้บาสมันก็บอกสั้นๆกันเพื่อนว่ามันขอโทษก็แล้วกันกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันบันดาลโทสะก่อนหน้านั้นมันถูกบีบถูกคั้นมาหลายรอบกันเพื่อนถูกกระทำมาหลายทีแต่รอบนี้เองมันไม่ยอมมันก็เลยก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นกันเพื่อนเกิดจากการบันดาลโทสะล้วนๆมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็เลยไหลยาวฆ่าไปสามศพบาดเจ็บอีกหนึ่งกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆจากไอ้บาสแล้วก็มีการปฏิเสธการทำแผนกันเพื่อนตัวของไอ้บาสเริ่มกลัวกันเพื่อนขี้ขึ้นหัวกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าฝั่งเครือญาติที่ไม่ชอบฝั่งของไอ้บาสตรงนี้เองเขาก็มีปืนกันเพื่อนมีลูกมีหลานพร้อมที่จะรับจบรับเจ็บเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของไอ้บาสก็เลยปฏิเสธการทำแผนครั้งนี้ไปกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าไอ้บาสเบาๆกันเพื่อนพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับไอ้บาสสามข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดกันเพื่อนอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสามศพด้วยกันกันเพื่อนสองก็คือพยายามฆ่ากันเพื่อนเนื่องจากว่ามีผู้บาดเจ็บตรงนี้เองก็เลยโดนข้อหานี้ไปอัตราโทษสองในสามของคดีฆ่าสามก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษหนึ่งถึงสิบปีกันเพื่อนนี่ก็คือสามข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของไอ้บาสได้รับจากการกระทำครั้งนี้หลังจากนี้ไปตัวของไอ้บาสก็ต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี่เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าสองตลอดหรือว่าอาจจะสองประหารด้วยซ้ำไปกันเพื่อนอาจจะมีหนึ่งตลอดสองประหารลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลกันเพื่อนผมเองก็ไม่แน่ใจว่าไอ้บาสจะโดนประหารชีวิตหรือเปล่าถ้ามันติดคุกห้าปีสิบปีหรือว่ายี่สิบปีสามสิบปีตรงนี้มันออกมา แล้วมันจะมีชีวิตอยู่หรือไม่อันนี้คือสาระสำคัญกันเพื่อนเนื่องจากว่าญาติพี่น้องของฝั่งผู้เสียชีวิตตรงนี้เองเขาโกรธเขาแค้นกันเพื่อนโดยเฉพาะผัวของชฎารัตน์กันเพื่อนมีการอาฆาตแค้นตัวของบากันเพื่อนก่อนหน้านั้นก็มีการบวกการแลกกับบาสมาเป็นระยะระยะรอบนี้เองมาฆ่าเมียเขาเขาบอกว่าเขาไม่เอาไว้แน่กันเพื่อนถึงขนาดบุกไปต่อยพ่อแม่ของบาสด้วยซ้ำไปกันเพื่อนผัวของชฎารัตน์ตรงนี้บุกไปที่โรงพักเอากำปั้นแก่นๆกระแทกไปที่หน้าของพ่อไอ้บาสกันเพื่อนถือว่าเป็นการตีฝากเนื่องจากว่าทำไอ้บาสไม่ได้ไอ้บาสมันอยู่ในห้องขังก็เลยกระทืบพ่อกระทืบแม่ของไอ้บาสแทนกันเพื่อนนี่ก็คือความอีลุงตุงนางของครอบครัวนี้กันเพื่อนขัดแย้งกันเพราะที่ดินผืนเดียวกันเพื่อนขนาดหนึ่งไร่ต้องมาสังเวยถึงสามชีวิตด้วยกันกันเพื่อนผมมองว่าอาจจะไม่จบแค่นี้อาจจะไม่ใช่แค่สามศพอาจจะมีศพต่อไปก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่แหละครับคือความโลภของมนุษย์เรากันเพื่อนมันกัดกินจิตใจเราแม้แต่ญาติพี่น้องก็ยังฆ่ากันได้กันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม